Recap คอนเสิร์ต BI ไป เริ่ม บัตรที่เราได้ในรอบนี้นะคะ ก็จะเป็นบัตรยืน Q5 และเชื่อป่ะว่าเรายืนอยู่ตรงเนี้ยมาตั้งแต่ปี 2023 จนถึงคอนเนี้ยก็ยังยืนอยู่ที่เดิม คือติดรั้วยังไงก็จะติดรั้วอยู่ที่เดิม เปิดมาที่เพลงแรกก็คือฮันบินหล่อมากทุกคนแล้วคือแบบ ขึ้นลิฟต์มาอย่างเงี้ยหล่อสุดๆ คือแบบน่ารักมาก และชีก็มาเต้นแบบดุกดิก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 อย่างเงี้ยตรงหน้าคือแบบ ใจฉันไม่เป็นของฉันแล้ว น่ารักมากอ่ะ แล้วก็ขอมาพูดถึงพี่คุกกี้หน่อย คนนี้คือคนที่เราอยากดูคอนเสิร์ตมาก คือเฉียดกันไปเฉียดกันมาอยู่อย่างนั้น รอลุ้นตั้งแต่ออมจีมีคอนเสิร์ตที่ไทยแหละก็ไม่เจอจนเนี่ยแหละได้มีโอกาสมาเป็น guest ในคอนเสิร์ตฮันบินนะคะ คุกกี้คือดีมากโชว์แบบขนลุกอะจนนี่แอบคิดว่าคุกกี้ in Bangkok เมื่อไหร่คะ มาเลยค่ะ หนูพร้อมไปสุดๆ แล้วฟังนะคะ ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆ เขาก็รักค่ะ ฮันบินอะไม่เคยลงมาตรงนี้เลย จากประสบการณ์ที่ไปมาตั้งแต่ปี 2023 ไม่เคยที่แปลว่าศูนย์และครั้งนี้เขาลง นี่ ลงมาแล้วยังไงล่ะ เราก็ตั้งกล้องรอเลย เซลฟี่ที่ใฝ่ฝันซบหัวที่ใฝ่ฝันนี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว และเห็นไหมฟึบไปทันที งง อ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรยังมี Hi Bye อยู่ก็ยังโอเค โดยรวมก็ยังจะเป็นคอนเสิร์ตที่สนุกเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง คือโชว์แบบจัดหนักจัดเต็มมาก ฮันบินมีแค่คนเดียวร้องไป 50 กว่าเพลงก็คือเก่งมาก แล้วก็ทีมแบบแดนเซอร์อะไรเงี้ยก็คือเก่งเอาอยู่กันทุกคน แล้วก็นี่อาจจะเป็นคอนสุดท้ายเนาะก่อนฮันบินจะเข้ากรมหรือเปล่าหรือจะมี encore ไหมซึ่งถ้ามี encore ก็พร้อมนะคะวอนผู้จัดทุกคนที่ผ่านไปผ่านมานะคะ พร้อมมากค่ะ แล้วก็นั่นแหละอยากให้ฮันบินดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ออกจากกรมเมื่อไหร่ก็อย่าลืมมาแวะกรุงเทพที่เป็นบ้านหลังที่สองของฮันบินนะคะ จะทำงานเก็บเงินเพื่อรอไปคอนเสิร์ตฮันบินอีกรอบ
Check one, two. Mic check one, two. Everybody say oh. One more time, say oh.